สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็จะขอนำเสนอเรื่องราวของแรมบ้ายุ่นนะฮะนักมวยที่บ้าบอที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาครับชิเงโอะทาคาซึกิเป็นตอนที่สองนะฮะโดยวันนี้ครับจะนำเสนอเรื่องราวของทาคาซึกิเจอกับนักมวยไทยครับซึ่งผมค้นเจอข้อมูลจนได้นะฮะก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลของทาคาซึกินั้นหาได้ยากมากๆนะฮะโดยเขาได้เคยเจอกับนักมวยไทยที่ชื่อว่ารัตนน้อยชูวัฒนะนะครับซึ่งจากภาพนี้ก็จะเห็นครับแหมนักมวยไทยเรานั้นเรียกได้ว่าอายุน่าจะเยอะแล้วก็แทบจะหมดสภาพแล้วนะฮะ โดยมีผลการชกออกมาด้วยนะครับนั่นก็คือรัตนน้อยนะครับเอาชนะคะแนนทาคาซึกิไปแบบเอกฉันท์นะครับสี่สิบห้าต่อห้าสิบคะแนนทั้งสามเสียงนะฮะเอาละครับไปดูไฮไลท์สั้นๆกันเลยนะครับแล้วก็ต่อกันด้วยไฮไลท์ในการเจอกับนักมวยคนอื่นๆต่อนะ อ่ารัตนน้อยมวยไทยเหรอ มา เดี๋ยวมึงดูซูโม่เอ้ยนี่ไงมึงเคยเจอฝ่ามือซูโม่ไหมซูโม่ญี่ปุ่นอ่าโดนเตะก็ไม่เป็นไรอ่าสู้ยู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 นี่ซูโม่เว้ยโอ้ยเกินลื่นลื่นลื่นเกือบหัวทิ่มมา มวยไทยเหรอรู้จัก dropkick หรือเปล่าอ้าวอย่าเตะซ้ำ อ่าม้วนอ่าเด้งเชือก dropkick เอ้ยมึงเคยดูไหมปั๊มมานี่กระโดดผิวไหวเหมือนมูฮัมหมัดอาลี เฮ้ยเบาๆหน่อยทาคาซึกิอย่าให้มันตาย เอาชกเอาโดนจ่อยางเล่นทีเผลอเหรอ dropkick เอ้ยมึงเคยดูไหมปั้มไหม อ่ะมวยไทยเหรอ อ่ะม้วนหน่อย dropkick เอ้ยเอาเอาแม่มาโทษเขาได้ยังไงล่ะ อ่ะ dropkick อีกทีหนึ่งเอาไม่เล่นกับเขาด้วยเหรอ เอาเด้งเชือกเด้งเชือกอ่ะทำอะไรอ่ะจะตามก็ละจีมวยไทยเหรอ dropkick เออ ทาคาซากิระวังมันตายโอ้ยระวังมันตายเอ้า มวยไทยก็มีแค่นั้นเองแหละมาดูเจอญี่ปุ่นนั่นเองดีกว่าอะ dropkick เออดมส้นตีนกูไปเออ อะเข่าลอยมา เอ้ยน่าอะไร dropkick เตะซ้ายเป็นไงล่ะแรงไหมครับแต่ รู้จักไหม อึบมาซ้ายขวาโอ้ยอย่าประมาทหุกขวาทลายโตเกียวเข่าลอยนีลอาร์มสตรองเหยียบดวงจันทร์เอ้ยตบฉาดแบบวิลสมิธงานออสการ์ตบแบบวิลสมิธเอ้ยอัด side kick ไงไงล่ะพวก รู้จักไหมบุสเลียบุสเลียเอ้ย อาเจ้าไงล่ะ side kick บุสลีเว้ยมามึงมาอ่ะหมุนตัวซ้ายก็เป็นนะอย่า ตบวิลสมิธงานออสการ์เอ้ยมา เอ้ย อย่าเข้ามานะมึงนะเออเจ้า วึบมาเตะไม่โดนจอกว่าจอกนะนี่มันต้องอย่างนี้เอาส้นตีนกูไปดม เอาฮุกขวาทลายโตเกียวเอ๊บน่ะเด้งกลับมายืนที่เดิมแม่คนเราต้องมีจุดยืนเว้ยฮึบกระโดดบัลเล่แบบน้อยวงพลูเว้ยรู้เคยดูเปล่าอะหมุนหลังแหวน ฮะฮะมึงล้อเลียนท่ากูเหรอไอ้เก่งดำฮะมึงล้อเลียนกูเฮ้ยฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาเฮ้ยไงกูโมโห อะโดดแบบน้อยวงพลูอีกทีนึงอ้าวมึงเข้ามามึงโดนฮุกมา ตบฉาดแบบวิลสมิธเลยแม่โดนนะมึงตาย รู้จักไหมวิลสมิธงานออสการ์ อ่ะล้อเล่งนะโอ้ยถีบหน้าก็ทำไมอ่ะล้อเล่งนะเฮ้ยไงโมโหนะชาร์จพลังเด้งเชือก Rider Kick ยังไงเอาส้นตีนไปดมเอ้ย ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบแม่ไม่เล่นกับเขาเลยอ่ะ มึงโอ้ยหมุนตัวทีกระโดด Rider Kick โอ้ยเข่าอ่อนไปหมดแล้วอย่าอย่าอย่าซ้ำครับอย่าซ้ำท่านชายครับมาอย่าซ้ำท่านชายทาคาซึกิ อ้าวมึงเข้ามามึงโดนหมัดกูเป็นไงล่ะเสียอาการเลย เอออย่าเข้ามานะต่อยขวาจริงๆนะเก่งรอแล้วนะเอ๊บเอ๊บเอาไม่เชื่อ คนอย่างผมไม่โกหกหรอกต่อยจริงนะเก่งรอแล้วนะ เอาต่อยจริงนะ สองหมัดไปเลย เอามาเป็นชุดเหรอโอ้ยเข่าเข่าโอ้ยแม่ไม่สะเทือนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ยหมัดหมุนโหสัตว์รัสเซียโอ้ยแม่กะระยะผิดไปเมตรหนึ่งก็โดนถีบสวนเลย เอ้ยเล่นเชือกดีกว่าเด้งหนึ่งเด้งสองเด้งอะอะอะไม่เอาแล้วเหนื่อย dropkick ไปเลยเคยดูมวยปล้ำไหม อ่ะต่อยกับฝรั่งเหรอก็ยังมาตรฐานเดิมมาเอา Rider Kick ไปกินรู้จักไหมคาเมนไรเดอร์จากญี่ปุ่นนะฮะ Rider Kick ไง ถ้าใครยังไม่ได้ดูในตอนที่หนึ่งนะครับรีบย้อนกลับไปดูได้เลยนะฮะสำหรับชิงเอโอทาคาซึกินะครับยังมีตอนหน้าครับเป็นตอนที่สามอีกตอนหนึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวจะมีเล่าถึงเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวเขานะครับแล้วก็ที่มาที่ไปอะไรต่างๆเนาะเอาไว้เดี๋ยวไปเจอกันในตอนถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ